สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดีเกม Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีของผมนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงโซระกับไวเนซ่าที่ กำลังจะเข้าหรือเข้ามาแล้วละเพราะว่าผมลงวันที่ 7 นะครับผม ต้องเอาไหม แล้วถ้าเกิดเอาเอาตัวไหนดีนะครับผมเพราะผมมีทั้ง 2 ตัวเลยสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบาย skill กันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มรับชมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปลุยกันครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
มาย เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาเริ่มดู skill ตั้งแต่ตัวแรกกันก่อนนะครับผม skill ที่ทุกคนอยากรู้กันน่าจะเป็นโซล่ามากกว่าวาเนซ่าหรือเปล่าหรือใครรอทีมเขียวล้วนอยู่วาเนซ่าเป็นตัวที่ดีนะเรามาดู skill โซล่ากันก่อนนะครับผมโซล่าเนี่ยของผมเนี่ยมาอยู่ที่0ดาวนะแต่การ์ดอัพเต็มนะครับผมจากคลิปที่ผมไปสุ่มการ์ดนะครับผม ก็พอการ์ดเต็มปุ๊บเล่นเล่นเล่นง่ายจริงครับเล่นง่ายจริงแต่เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนนะครับผม skill แรกเนี่ย นะครับผมเป็นโจมตีศัตรูรายเดี่ยวนะครับแล้วก็มอบเอฟเฟกต์กับดักสะท้อนเลเวล1ให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา 2 รอบ แล้วความสามารถของเอฟเฟกต์สะท้อนเนี่ยคือ มันจะเพิ่มกับดักสะท้อนก็คือมันจะสะท้อนแต้มไป และลด 1 SP ลดความเสียหายที่ได้รับลงศัตรูลง 20% และสะท้อนความเสียหายจากศัตรูที่ตีมา 150% ถึงแม้มีเอฟเฟกต์คงกระพัน นะครับ ความเสียหายก็ยังสะท้อนไปกับศัตรูอย่างตามปกติ ต่อให้มีคงกระพันก็สะท้อนครับ skill หนึ่งนี่ก็ตึงแล้ว นะครับผมต่อมา skill ที่2นี่ combo กับการ์ดด้วยนะ ถ้าเกิดปิดการ์ดก่อนนะครับ ถ้าปิดการ์ดก็โอ้โหแล้วยินดีต้อนรับคุณซาลาเปามันม่วงนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ WOPM อีกครั้งหนึ่งแล้วสมาชิก 19 เดือนแล้วขอบคุณมากครับ skill ที่2ครับไม่มีการ์ดครับไม่มีการ์ดมีโอกาส 60% up สูงสุดคือ 100% นะผม up มาเต็มนะครับผมมอบเอฟเฟกต์บล็อก debuff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 2 รอบมัน buff หมู่นะครับ buff หมู่ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ลด SP 1 แต้มให้แก่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับผมแล้วก็มอบ debuff ลดพลังเวทนะครับผม ลดพลังเวทเลเวล1ลด 35%แก่ศัตรูทั้งหมดด้วย คือแบบโอ้โกงจัดนะครับผมโกงจัด แต่ว่าถ้าจะโกงกว่านี้ก็คือเปิดการ์ดครับ เปิดการ์ดคือมอบเอฟเฟกต์กับดักสะท้อนเลเวล2ครับให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา1รอบ แล้วเปอร์เซ็นต์ความเสียหายจากการสะท้อนจะคิดจาก 150% นะครับ โหดโหดนะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์กับดักสะท้อนให้กับทั้งทีมครับไม่ว่าตัวไหนจะตีมาใส่ทีมเราโดนสะท้อนหมดยกเว้นถ้าตัวนั้นเราตายนะครับ ถ้าเราตายจากการโดนโจมตีจะไม่สะท้อนนะแต่ถ้าเกิดเรายังยืนอยู่ได้ หรือว่าติดคงกระพันอยู่มันจะ combo กับการสะท้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม มาดู ulti กันบ้างครับ ulti นี่ก็ตึงครับ ultimate skill ครับ buff พันธมิตร1ตัว ให้กับดักสะท้อนเลเวล3ครับ เป็นเวลา 2 รอบความเสียหายจะเพิ่มจากการสะท้อนเป็น 300%นะครับผม แล้วก็มีโอกาส 60% อัพสูงสุดจะคือ 100%นะครับผม เนี่ยอัพมาเต็มนะครับ อัพ4ขั้นก็จะเป็น 100%นะครับ เพิ่มพลังป้องกันเลเวล5ครับ 245%ครับ ให้กับพันธมิตรที่กำหนดก็คือพันธมิตรที่โดน ultimate skill เป็นเวลา 2 รอบ แล้วก็มอบ debuff ลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลดลง 34%แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา 2 รอบ คือแบบ ให้แอสตาคิดดูดิ ให้แอสตานี่ โอ้ยเพิ่มพลังป้องกันให้แอสตาแบบตึงๆ แล้วก็ราชินีแม่มดลดเลือดแอสตาแล้วก็แอสตา ulti เลย ไม่ก็แอสตาปั่นเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดู combo นี้นะครับผมอ่ะ skill ประสานครับ ศัตรูโจมตีเดี่ยวนะครับผมก็ยกเลิกเอฟเฟกต์อมตะนะครับของเป้าหมายก่อนโจมตี แล้วก็มอบความสามารถอมตะจะไม่ถูกสังหารจนกว่าเอฟเฟกต์นี้จะหมดลงโอเค ก็คือล้างอมตะง่ายๆล้างอมตะเลยนะครับผมเนี่ยล้างอมตะนะครับตัวไหนที่ติดอมตะอยู่ก็ล้างไปเลยนะครับผมนี่คือ ประสานของเขามาดู passive ของ LR นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้หากพันธมิตรเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับความเร็วของตัวเองจะเพิ่มขึ้น15แต้มแค่นี้เลยนะครับผมแค่นี้เลยนะครับมาดู passive ของ2ดาวกับ5ดาวกันบ้าง2ดาวครับเมื่อเริ่มต้นรอบของตัวเองหากตัวเองได้รับเอฟเฟกต์กับดักสะท้อนจะได้รับ buff ลดความเสียหายที่ได้ลดโจมตีที่ได้รับจากการโจมตีลดลง 30% ครับไม่สามารถซ้อนทับได้นะครับผม เป็นเวลา1รอบนะ ถ้าเกิด5ดาว5ดาวเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ของ2ดาวทั้งหมดแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ถ้าเกิดพันธมิตรของเราเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับจะมอบเอฟเฟกต์ block buff แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา1รอบนั่นเองนะครับผมจริงๆโซล่าเนี่ยผมมองว่า ถ้าไม่ใช้เล่นทีมฟ้าล้วนแค่0ดาวก็เล่นได้แล้วแค่0ดาวก็เล่นได้แล้วแล้วก็การ์ดมันเนี่ยก็นั่นแหละฮะเอฟเฟกต์สะท้อนนะครับผมซึ่งตึงมากๆนะครับ สะท้อนเนี่ยโอกาส 100% นะครับผม น่าจะเพิ่ม เอฟเฟกต์ของสะท้อน 50% ป่ะเพิ่มพลังของกับดักสะท้อนเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ แต่มันมีโอกาส 100% นะครับผมซึ่งความสามารถการ์ดนั่นแหละ น่าจะใช่ คือเพิ่มอีก 50% เป็น200เป็น 200% นะครับไอ เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มสะท้อน damage เพิ่มขึ้นอีก 50% น่าจะใช่นะถ้าเดาไม่ผิดนะครับผม โซล่าก็ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าเอา skill วานเนซ่าก่อนเผื่อคนบอกว่าเฮ้ยต้องเล่นวานเนซ่าด้วย
私もあなたに乗っからせてもらおうじゃない。
วานเนซ่าครับผม0ดาวการ์ด1ดาวนะครับผมวานเนซ่าเนี่ย ไปดูกันว่ากับวาเนซ่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะ วาเนซ่าแต่จริงๆมันใช้กับทีมเขียวล้วนได้ดีนะครับมาดู skill ที่1กัน skill ที่1เนี่ยโจมตีศัตรูรายเดี่ยวเพิ่ม2แต้ม SP ให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด เอาแล้วเจมิเลโอมาเลโอน่าครับตอบโจทย์ครับสำหรับ patch ปัจจุบัน patch ต่อไปเป็นอะไรยูโน่ครับยูโน่เพิ่ม SP รัวๆคงกระพันรัวๆแน่นอนครับต่อมา skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยมีโอกาส 60% up สูงสุดคือ 100% นะเพิ่ม buff พรแห่งการคุ้มครองให้กับพันธมิตร2รอบความสามารถของ buff ของการคุ้มครองเนี่ยเมื่อถูกโจมตีจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 8% ของพลังชีวิตสูงสุดของวาเนซ่า นะครับผมคือโหดมากนะครับผม ultimate skill เนี่ยทีเด็ดนะครับผมทีเด็ดนั่นก็คือมอบคงกระพันครับ มอบคงกระพันอ๋อเดี๋ยวอันนี้ skill 2มันมีความสามารถของการ์ดด้วยนะของการ์ดก็คือจะเพิ่ม เดี๋ยวนะแค่ passive ของการ์ดหากมี buff พรแห่งการคุ้มครองจะได้รับลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีลดลง 20% นะครับผม อันนี้คือความสามารถของการ์ด นะครับอ่ะต่อไป ulti นี่ทีเด็ดครับ ultimate skill คงกระพันให้กับพันธมิตร2รอบ ความสามารถของเอฟเฟกต์คงกระพันคือไม่ได้รับความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้น นะครับผมไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยแล้ว2รอบด้วยนะ2รอบนี่คือไม่เหมือนไอตัวหัวหน้าวานเพชฌฆาตนะครับที่ เป็น turn ของใครที่หนึ่งตัวขยับหนึ่งตัวขยับหมด buff แล้วแต่เนี่ยคือ2 turn ก็คือหมดรอบไปหมดรอบแล้วหมดรอบอีก คือมาถึงไอตัวนี้อีกทีหนึ่ง buff คงกระพันก็ยังอยู่นะครับผม แล้วก็มีโอกาส 60% ถ้าเกิด up เต็มนะครับใช่บอกว่าอันนี้ป่ะเออใช่ถ้า up เต็มจะเป็น 100% นะครับใช้เอฟเฟกต์ลบ debuff 2อย่างให้กับพันธมิตร โอ้ย ulti โคตรตึงแมวครับ น้องแมวนะครับผม skill ประสานครับยกเลิกเอฟเฟกต์อมตะเหมือนโซล่าเลยครับ ต่อไปครับ skill passive ของ LR ครับหากเป็นทีมสีเขียวล้วนนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบเอฟเฟกต์ได้โชคชะตา class Defender ความสามารถของเอฟเฟกต์ได้โชคชะตาหากมีพลังชีวิต หรือเท่ากับ 30% จะให้อมตะ1รอบ เจเมเลโอเลโอนาเป็นสาย defense ครับมาถึงมีอมตะเลยครับถ้าเขียวล้วน นะ มาถึงเป็นอมตะเลยครับ โอ้โคตรตึงโคตรตึงนะครับผมอมตะ turn แรกครับ ไม่โดนแอตตาป่าตายก่อนแล้วนะครับผม ส่วน2ดาวกับ5ดาวนะครับ2ดาวทุกรอบจะมอบ buff เพิ่ม stamina 50% แก่พันธมิตร class Defender เอาเกิดมาเพื่อเจมิเลโอเลโอนาเลยครับ class Defender ครับ เพิ่ม stamina เพิ่มแต้ม stamina ครับ 50% นะครับผมส่วน awake ขั้น5นะครับจะเหมือนเอฟเฟกของขั้น2หมดเลยนะครับก็คือเหมือน2ดาวหมดเลยแล้วก็ หากตัวเองถูกสังหารไปนะครับผม เมื่อต่อสู้ไม่ได้แล้วอ่ะก็คือโดนฆ่าไปนะครับจะเพิ่มแต้ม SP 8 แต้มให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับพอรู้ว่าตัวเองจะตายเนี่ย พอรู้ว่าวาเนซ่าจะตายเนี่ย ใช้ เขาเรียกว่าไงคือให้เจเมเลโอเนี่ย ulti ไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เพิ่มแต้ม SP 8 แต้มให้กับเจเมเลโออยู่ดีนะครับผม นี่คือวาเนซ่านะครับผม วาเนซ่านะครับโคตรตึงนะครับโคตรตึงอ่ะอย่าให้ดูโซละอย่าให้ดูโซละอย่าให้ดูโซละไปร้านประลองเลยก็ได้เดี๋ยวผมให้ดู การเล่นโซละนะครับผมโอ้โหเจอทีมนี้มันจะตึงไปไหมเลเวล44ของผมเลเวล44เหมือนกันโซล่าอันนี้นะ ผมจะเอาตัวออกก่อน นี่เป็นทีมแดงแดงดีไหมอ่ะเป็นฟินลัน buff แล้วกันเดี๋ยวฟินลัน buff มาเพราะว่าเราจะได้เปิดก่อนแล้วก็แม่มดด้วยนะครับผม เอาแม่มดไป
お前が何者
แม่มดเนี่ยใส่ของโนเอลได้
見せてみろ。
เดี๋ยวเราสลับของกันกระจุยกระจายโอเคแม่มดใส่ของอยู่แล้วฉะนั้นไม่กลัวเท่าไหร่ แล้วก็น่าจะใช้ฟินลัน buff พวกพลังโจมตีกับ buff ความเร็วขึ้นมาด้วยนะครับผม
可愛い女の子に気に入られるチャンス。
ฟินลันเดี๋ยวขอใส่ของแป๊บหนึ่งนะครับ
君たち可愛いね。
ไม่มีของ ใส่ของ buff ความเร็วอยู่กับใครหนอเช็คแป๊บ อยู่กับใครเนี่ยอ่ะยูโน่ ยืมของความเร็วแป๊บหนึ่งนะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า จะตึงขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน เจอทีมนี้ทีม meta ของไทยแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดแพ้อย่าว่ากันนะเล่นให้ดูเฉย <laughs> โอ้โก้ด้วยทีม meta ไทยแล้วล่ะ เอาล่ะฟินลัน buff ความเร็วให้กับแอตตาครับ buff ความเร็วทั้งทีมนะปึ๊บมา โอเคต่อไปโซล่าครับโซล่า ulti ใส่ แอตตาเลยนะเพราะว่าเพิ่มพลังป้องกัน 245% ครับมาแล้วครับแล้วแม่มดครับแม่มด ulti เลยก็ได้เนี่ยโอ้ยแต่ว่าทีมของเรา โอ้โหถ้าเกิดแดงล้วนแอตตาของเราจะมีอมตะไง โอ้แต่แม่มดเขาเปิดก่อน เฮ้ยแอตตาของเรา ต้องลุ้นว่ะอ่ะลองดู ulti ไปเลย ปึ๊บไปตรงนี้แอตตาของเราเลือดก็จะลดนะ แต่ของเขาอ่ะเปิดมา แม่มดใช้ skill อะไรเอ้าแอตตาของเราได้ปั่นครับอ่ะโอเคสวยงามจัดๆอ่ะดูการปั่นตรงนี้ แตกหมดครับเป็นไง
これが仲間の絆だ。
<laughs> เป็นไงอันนี้คือโซลานะอันนี้คือโซลา อ่ะต่อไปวันเนสไอ้ต่อไปวานเนซ่าต่อไปวานเนซ่า เอาวานเนซ่าขอเจอทีมไม่ตึงหน่อยแล้วกันเพราะว่าวานเนซ่าของผมเนี่ยไม่ค่อยได้อัพอะไรมานะครับผม มันจะมียูโน่ในอนาคตด้วยนะแต่ว่าเราเล่นทีมที่ ต้องอารุมอร่วยให้ผมหน่อยละ
運命自分で作る。
นี่คือทีม meta ของทีมเขียวล้วนในอนาคตนะครับคือบอกว่าทีมเขียวล้วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นของผมไม่มีดาวเลยครับไม่มีดาวเลยก็ว่าได้นะครับผม
私にお任せください。
แล้วก็เจชาร์ลอตอีกตัวหนึ่งนะครับผม
何を
ทีมก็จะประมาณนี้
やっているんだ。
นะครับ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ของก่อนเดี๋ยววันเลซ่าจะได้
私もあなたに
ถ้าเขียวล้วนถ้าเป็น2ดาวนะหม้ออมตะเนี่ยคือผมไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับ แต่ว่าเล่นให้ดูก่อนเล่นให้ดูก่อน ใส่ความเร็วแล้วกันยืมของ ฟินลันมาตะกี้โอเค ฟินลันมาแล้ว แล้วก็ตัวอื่น เจมิเลโอเนี่ยของผมไม่ค่อยมันไม่ได้5ดาวด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ ใส่ของยูโน่ ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ส่วนมิโมซ่านะครับมิโมซ่าเน้นเลือดนะครับก็จะยืมของแม่มดมานะครับตะกี้นี้ เป็นไงจัด combo ไปในตัวนะครับผมจะได้รู้ของสวมใส่ด้วยของแต่ละตัวเป็นอะไร นี่เลยส่วนชาร์ลอตก็จะใส่ของรู้สึกจะใส่อยู่แล้วมั้ง
程度。
โอเคใส่อยู่แล้วนะครับผมใส่เลือดนะครับทีมประมาณนี้
ローズレとしては当然。
200,000 เอง นะครับแต่ว่าดูเขียวล้วนมาเจอ 250,000 พอกันมาดูกันนะครับยูโน่อีกกี่เดือนไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ใจว่ายูโน่อีกกี่เดือนนะ มา โอ้โหแล้วเจอแอตตายูโน่ครับมาดูกัน แน่นอนครับเรา buff ทุกอย่างให้กับเจเมเลโอคนเดียวเท่านั้นครับคนเดียวไปเลยครับ buff ขึ้นมาครับจังหวะนี้ เอาล่ะโดนดึงมายูโน่เขาตีแต่ละมีโล่นะ ปั่นมาครับเดี๋ยวเรายังมีโล่อยู่ครับนี่คือข้อดีของเขียวล้วนนะมอบคงกระพันให้กับ เจเมเลโอเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ buff อีกครับโอ้ buff แบบรัวๆให้กับเจเมเลโอตัวเดียวเท่านั้นครับ โอเค เอามาจังหวะนี้ยูโน่ ulti มาเปี้ยงมาติดครับติดคงกระพันครับไม่โดนลดเลือดอะไรทั้งนั้นครับแต่ถ้าเกิดเรา5ดาวเราจะตึงกว่านี้นะเพราะว่าอีกฝั่งจะติดเผาไหม้นะครับอีกฝั่งจะติดเผาไหม้เลยนะครับโดยอัตโนมัตินะครับผมเราก็จะแจกเผาไหม้ตึงๆแล้วก็เนี่ย มิโมซ่าเนี่ยก็ skill ประสานเลยก็ได้ครับตรงนี้ครับติดเผาไหม้ไปโอเคเราแจกเผาไหม้ไปแล้วนะ รอไปเรื่อยๆครับตรงนี้ อันนี้คือเขียวล้วนนะครับผมเขียวล้วน มาครับจังหวะนี้ แอตตาปาดมาติดอมตะอยู่ครับ วาเนซ่าก็นี่ฮะ buff ให้เจมิเลโออย่างเดียวเท่านั้นครับเจมิเลโอก็ยืน แบบยืนเฉยๆก็ชนะครับอันนี้จริงๆต้อง buff ให้มิโมนะแต่ไม่เป็นไร buff ไปเรื่อยๆลองดูเรา buff ให้กับโอ้เนี่ยถ้าเกิดเขาติดเผาไหม้นี่เราตึงแล้วนะเราตึงจัดนะครับผม buff มาสมัยนี้ มาเจมิเลโอโอ้ยังคงได้แค่ต่อยธรรมดาอยู่ ยังสร้าง mana skin ให้กับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้นะ ยังไงดียูโน่ปาดมาจังหวะนี้เอาละเลือดเราเริ่มลดแล้วนะครับผม ปาดแนต้ามาโอเค อันนี้เราเล่นให้ดูเฉยๆถ้าเกิดเจเมเลโอ5ดาวควรเลือกวาเลซ่าอย่างแรงนะครับผมแต่นี่เจเมเลโอของผมไม่5ดาวทุกคนก็ดูไว้ถ้าเจเมเลโอไม่5ดาวอย่าหาทำอย่าหาเล่นนะครับทีมเขียวล้วนนะครับ มันเล่นยากครับเจเมเลโอไม่5ดาวเนี่ย โอเคตีธรรมดาเพิ่มแต้ม SP ยูโน่ก็ตีมาฟรีจัดๆครับตายไปครับ น่าจะแพ้อันนี้แต่จัดทีมไม่ดูเฉยๆว่าทีมประมาณนี้ แต่ครับรออะไรครับอุ้ย คงกับพันว่ะเอ้ยไม่ใช่อมตะว่ะ อมตะว่ะว่ะ อมตะว่ะมาดิ อมตะว่ะทุกคน เอาว่ะแต่เราก็แพ้อยู่ดีครับ เนี่ยเจมีอมตะ เอาดิ ชาลอต ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตรงนี้ เจ๊ ก็ยังคงโดนแอตตาดึงดูดอยู่ นะครับก็รอแพ้ไปนะครับผม เรียบร้อยแตกนะครับผมอาจจะจัดทีมประมาณนี้ถ้าเกิดเจ๊ไม่เร็ว5ดาวควรเอาวานเนซ่านะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ